ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบห้า ปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ไทยได้รู้จักกับพี่ฟ้านะคะ พี่ฟ้าเป็นหนึ่งในพนักงานของโรงพยาบาลเช่นกันค่ะ เรารู้จักกันเพราะว่าเราพักที่หอด้วยกันค่ะ แต่ว่าอยู่กันคนละห้องนะคะ พี่ฟ้าเป็นคนเมืองกาญนะคะ แล้ววันหนึ่งนะคะเวลาขึ้นเวรลงเวรนะคะเพื่อนๆ บางทีก็จะมีการแลกเวรกันเพื่อที่จะได้หยุดหลายๆวันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าพี่ฟ้านะคะมีครอบครัวอยู่ที่เมืองกาญนะคะ แล้วก็มาพักที่หอเอ่อชั่วคราวถ้าวันหยุดก็จะกลับบ้านนะคะ วันนั้นค่ะ พี่ฟ้าก็โทรมาบอกว่า เออไทยหยุดไหม มาเล่นบ้านพี่สิ เดี๋ยวพี่จะพาไปวัดอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ บ้านของพี่ฟ้านะคะ อยู่ตีนเขานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้ามองขึ้นไปก็จะเห็นเขาสูงอากาศเย็นสบายนะคะ พื้นที่ราบนะคะเพื่อนๆ แล้วไทยก็บอกว่า อุ้ยวันหยุดพอดีเลย พี่ฟ้าโอเคก็เลยนัดกันค่ะเพื่อนๆ ไทยก็นั่งรถตู้นะคะ จากอนุสาวรีย์นะคะ แล้วก็ไปลงที่ เอ่อ น่าจะเป็นแถวแถวรังสิตนะคะ เพื่อนๆ ถ้าไทยจำไม่ผิดเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้นั่งสองแถวออกไปนะคะ ออกไปอีกทีไม่นานนะคะเพื่อนๆ แล้วพี่ฟ้าก็ขับรถมารับต่อนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ไปที่วัดกันค่ะ วัดที่พี่ฟ้าพาไทยไปนะคะ เป็นเหมือนวัดป่าค่ะเพื่อนๆ มีต้นไม้เยอะเลยค่ะ ร่มรื่นมาก ไทยเดินเข้าไปนะคะ ก็เห็นแม่ชีนะคะเพื่อนๆ แม่ชีที่ใส่ชุดสีขาวนะคะ รวมไปถึงเอ่อคนธรรมดาที่เขาไปเยี่ยมชมในวัดนะคะเพื่อนๆ วันนั้นนะคะ ไทยก็ไปแต่เช้าเนาะเพื่อนๆ เราก็ไปช่วยล้างจานกับแม่ชีนะคะ แล้วก็เตรียมอาหารมื้อเที่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต้มพวกเอ่ น้ำน้ำ น้ำเครื่องดื่มที่เป็นสมุนไพรอะค่ะที่แม่ชีหรือว่าพระท่านนิยมดื่มยามว่างนะคะเพื่อนๆ ก็มีหลายอย่างนะคะแต่ว่าบางอันไทยก็ไม่รู้จักชื่อนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะเราก็ได้ช่วยกันกวาดลานวัดนะคะเพื่อนๆ ขณะที่เรากวาดลานวัดอยู่นั่นเองนะคะเพื่อนๆพี่ฟ้าก็ร้องอย่างดีใจค่ะว่า ไทย แกนี่มาที่โชคดีจริงๆเลยพระอาจารย์เดินมาพอดีเลยพี่ฟ้านะคะก็ตะโกนเรียกไทย ผ่านแม่ชีแล้วก็ผ่านเพื่อนๆแต่ละคนนะว่ามานี่มานี่ มา มานมัสการเอ่อ เอ่อพระอาจารย์พี่ฟ้าก็ว่าอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลากไทยนะคะทั้งทั้งที่ถือไม้กวาด กันเนี่ยค่ะแล้วก็ไปกราบ ไปกราบไหว้พระอาจารย์นะคะไหว้กับพื้นนะคะเพื่อนๆต้องบอกก่อนว่า พี่ฟ้านะคะ เป็นคนที่ เสียใจก็เข้าวัดนะคะเพื่อนๆคือไปบวชนะคะ ดีใจก็ไปบวชเสียใจก็ไปบวชนี่คือนี่คือนิสัยของพี่ฟ้านะคะแล้วก็มีความศรัทธาในในพระ พุทธ พระพุทธพระธรรมนะคะแล้วก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ค่ะเข้าเข้าออกออกเดินเข้าเดินออกเป็นเรื่องปกติของพี่ฟ้านะคะ ในขณะที่เราได้ กราบไหว้พระอาจารย์นะคะ เอ่อ ไม่รู้ว่า เราไป พูดกันอะไรยังไงนะคะเพื่อนๆ อยู่ๆนะคะพระอาจารย์ก็ ถามสารทุกข์สุขดิบ ทั่วไปนะคะเพื่อนๆแล้วพระอาจารย์ก็ให้ไปหยิบ เอ่อ ที่เป็น ไม้ไม้ตะเกียบนะคะเพื่อนๆไม้ตะเกียบ ให้หยิบคนละอันค่ะเพื่อนๆไทยก็หยิบมาอันหนึ่งนะคะ แล้วพี่ฟ้าก็หยิบมาอันหนึ่งแล้วพระอาจารย์ก็บอกว่า ให้เก็บไว้ให้ดีๆจะได้ช่วยคุ้มครองนะคะเพื่อนๆจะได้ช่วยคุ้มครองนะคะ แต่มีข้อแม้ว่า อย่าพูดคำหยาบ อย่าออกสัตว์อย่าออก เอ่อพระคุณพ่อพระคุณแม่